ดนัย ศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมแก้ไข 3 สิ่งให้กับลูกทีมก่อนตบเดือดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีในศึก VNL 2023 สัปดาห์ 3 นัด 2 โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนของตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เตรียมแก้ไข 3 สิ่งให้กับลูกทีมก่อนตบเดือดตบสาวแดงไก่งวงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีในศึก volleyballnationsleague 2023 สัปดาห์ 3 นัด 2 ล่าสุดโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลออกมากล่าวว่า การฝึกซ้อมในครั้งนี้เพื่อลดข้อผิดพลาดให้นักกีฬาเกิดความมั่นใจและดึงขีดความสามารถของตัวเองออกมาเล่นกันตุรกีโดยในส่วนของตุรกีชุดนี้เปลี่ยนวิธีการเล่นไปเยอะทีมไทยเองต้องรักษารูปแบบการเล่นให้ดีเพราะตุรกีมีทั้งความรุนแรงและความสูงใหญ่ทีมไทยต้องรักษาระบบของไทยให้ดีขึ้น สำหรับโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลมีโปรแกรมนำตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามในศึก volleyballnationsleague 2023 สัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 2 โดยการพบกับตบสาวแดงไก่งวงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีวันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายนนี้ 20:30 น.ตามเวลาประเทศไทยณอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเช่นเคย